พูดถึงบรรยากาศตลอดการแข่งขันที่ผ่านมามันมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนยังไง
อ๋อค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะที่ผ่านมาทั้งหมดเลยในสนามแรกจนถึงสนามสุดท้ายในรอบแรกของ VNL นะคะก็รู้สึกว่า มีความกดดันอยู่เล็กน้อยตั้งแต่เริ่มออกไปจากประเทศไทยในสัปดาห์แรกเพราะว่าคือใน2ปีที่เราไม่ได้ออกไปเนี่ยเรามีความฝึกซ้อมเราเจออะไรหลายๆอย่างในสถานการณ์ของโลกก็ว่าได้อะนะคะแล้วก็ พอออกไปแล้วมันก็จะมีความคาดหวังก็คือซึ่งมันทำให้เป็น แรงกดดันเล็กๆแต่ว่าเราพยายามผลักมันออกเพราะว่าถ้าเราไม่ผลักมันออกเนี่ยเราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง พอเราไปในสนามแรกมันก็รู้สึกว่าพอเราได้เล่นแล้ว เราได้โชว์ศักยภาพของเราออกมาเนี่ยมันรู้สึกโปรค่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นทีมของเราเองดังนั้นในสนามที่2ในสนามที่3เนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือประสบการณ์หรือศักยภาพที่โชว์ออกมาเนี่ยหนูมองว่าทุกอย่างมันทำได้ดีค่ะใน2ปีที่เราไม่ได้ออกไปแข่งขันเลย
สำหรับการที่ได้เข้า8ทีมสุดท้ายอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะรู้สึกดีใจมากๆในการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเพราะว่ามันเกินคาดจริงๆแต่ว่ามันเป็นความหวังลึกๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่รู้ว่า ในสนามแรกเราทำออกมาได้ดีอะค่ะมันก็เลยคิดว่าประสบความสำเร็จ ที่สุดค่ะในรอบ8ทีมสุดท้ายค่ะ
แล้วหลังจาก
ตัวเองที่ขึ้นเป็น
<laughs> ก็อันนี้จะบอกว่าในสัปดาห์แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสอยู่สำหรับตัวชมเองอ่ะเพราะว่าชมอยากรู้ว่าในระดับ ranking ของตัวเซตเนี่ยในสัปดาห์แรกเนี่ยทำออกมาได้ ขนาดนี้จะอยู่ rank ไหนแต่ทีเนี้ยพอทางการแข่งขันเนี่ยไม่ได้โชว์ ranking ในช่วงแรกเนี่ยก็เลยทำให้ไม่ได้โฟกัสในสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่2แต่พอทีนี้เราก็เข้าใจว่าแฟนคลับหรือแม้กระทั่งตัวสถิติของทีมเองเนี่ยก็อยากจะรู้ ranking ของผู้เล่นแต่ละคนในแต่ละสนาม ก็มีการ complain ไปทาง ฝ่ายจัดการแข่งขันว่าขอโชว์ได้ไหม ranking ที่แบบ real time เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอ ranking ออกมาปุ๊บก็รู้สึกไม่เชื่อตอนแรกคือแบบ ไม่เชื่อเลยคือพูดเลยว่าไม่เชื่อจริงหรือเปล่าแฟนคลับแฮกมาเอ้ยจริงหรือเปล่าแต่พอ ทางครอบครัวเนี่ยได้เข้าไปดูในเว็บจริงๆเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดีใจหนูก็ดีใจนะดีใจมากๆเลยหนูก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ
พูดอะไรถึงทีมไทยไหมคะที่เป็น
เออโอเค
เจอตุรกีเป็นไงบ้างครับ
กำลังใจ
ถ้าจะเจอนัดต่อไปที่จะเจอตุรกี
ก็ตุรกีก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่พลิกล็อกมากๆเพราะว่า คือพอเราได้เข้า8ทีมเนี่ยเราเจอทุกทีมที่ในอันดับต้นๆของโลกมาทุกทีมเลยแล้วมันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เจอทีมซ้ำที่เราเจอมาแล้วเรากลายเป็นว่าเราไปเจอตุรกีในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมันก็เลยเป็นการ challenge อีกว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนอะไรยังไงค่ะ
ผู้ให้กำลังใจทีม U20 ที่แข่งชิงแชมป์เอเชียหน่อยครับ
ค่ะก็สำหรับพี่ชมนะคะก็ณตอนนี้พี่ขอเป็นกำลังใจให้ U20 นะคะอยากให้น้องสู้ๆแล้วก็เล่นเป็นธรรมชาติแล้วก็เล่นเป็นของตัวเองมากที่สุดนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาให้เต็มที่เมื่อเรามีโอกาสแล้วก็ ทำโอกาสของเราให้ดีที่สุดค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะยังไงก็ พี่เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พู่ครับอยากฝากถึงอะไรถึงคนดูไหมครับ
ก็สำหรับคนดู ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้พวกเรานะคะยังไงก็ส่งกำลังใจให้เราต่อในรอบ8ทีมสุดท้ายนะคะก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะพวกเราต้องการกำลังใจมากๆเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ค่ะ